สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้อุปกรณ์ Stairmaster ครับผมถือเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ช่วยในเรื่องของการลดไขมันส่วนเกินและพัฒนาความแข็งแรงของปอดและหัวใจได้ดีมากๆตัวหนึ่งของรีวิวของเราครับผมนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยใช้ไม่เป็นนะครับผมวิธีการง่ายมากๆเลยครับเข้ามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับวิธีการคือมันก็คือการเดินขึ้นบันไดนี่แหละนะครับผมแต่ว่าวิธีการเบื้องต้นเนาะนะครับให้เรานะผมกดไปที่ตัว play สีเขียวนะผมกดก่อนเลยปุ๊บใช่ไหมครับตัวของอุปกรณ์จะนับถอยหลังให้เรา สาม สอง หนึ่ง นะครับและมันจะเริ่มทำงานนะครับ วิธีการคือเราสามารถเอามือจับที่ราวก็ได้นะครับหรือว่าเราสามารถจับ heart rate ที่บริเวณตรงนี้นะครับผมตรงราวด้านหน้าได้นะครับ และค่อยๆเดินไปก่อนทำความคุ้นเคยกับตัวอุปกรณ์ก่อนครับในเลเวลที่หนึ่งนะครับถ้ามองจากด้านซ้ายมือนะครับผมคือมันจะมีตัวของเลเวลให้ซึ่งเป็นความเร็วของการเดินขึ้นบันไดของเรานั่นเองครับทีนี้นะครับผมพอเวลาเรา warm ไปสักประมาณ สามถึงห้า นาทีครับพอเราคุ้นเคยกับจังหวะแล้วใช่ไหมครับเราต้องการที่จะเพิ่มอัตราความเข้มข้นของการฝึกของเราเข้าไปนะครับเราเพียงแค่ กดนะครับในส่วนของตัวลูกศรที่ชี้ขึ้นนะครับผมกดขึ้นไปปุ๊บ เลเวลก็จะเพิ่มสูงขึ้นจากหนึ่งเป็นสองความเร็วในการเดินก็จะเร็วขึ้นนะครับผมซึ่งตัวของปอดและหัวใจของคุณก็จะทำงานหนักมากขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งเป็นวิธีการฝึกนะครับผม cardio ที่ทำให้เราสามารถเผาไขมันได้ดีมากๆและสามารถคุมโซนหัวใจได้ดีสุดๆเช่นกันนะครับผมและที่สำคัญคือมันช่วยทำให้ตัวของต้นขาก้นนะครับผมมีความกระชับเพิ่มมากขึ้นครับสำหรับสาวๆที่ต้องการที่จะพัฒนาต้นขามีความแข็งแรงนะครับผมแล้วก็มีความกระชับนะครับลดเซลลูไลท์นะครับตัวของ Stairmaster ตัวนี้ครับผมนะครับตอบโจทย์อย่างยิ่งนะครับทั้งทำให้ขากระชับก้นกระชับและเผาไขมันแบบเยอะมากจริงๆครับผมนะครับถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเลเวลที่สองมันง่ายเกินไปมันชิลแล้วคุณสามารถปรับเลเวลขึ้นได้เป็นเลเวลที่สามครับ โดยที่ตัวของหน้าจอผมนะจะบอกถึงตัวของแคลอรี่ครับผมตัวของ heart rate ของเราและเวลาของเราครับผมนะครับโดยที่ speed ก็จะบอกไว้ว่าเราวิ่งเราเดินในกี่ step ต่อนาทีครับผมตอนนี้ผมเดินอยู่ที่ สี่สิบแปด step ต่อนาทีนะครับอ่าเป็นแบบนี้นะครับและมันจะนับจำนวนชั้นให้กับเราด้วยนะครับผมซึ่งเจ๋งมากๆบอกเลยนะครับ สมมติว่าเราเหนื่อยมากๆแล้วนะครับเราไม่สามารถที่จะเดินได้ขาแข็งแล้วนะครับเราเพียงแค่กดปุ่มสีแดงกด pause ตึ้มตรงนี้ เครื่องจะหยุดให้กับเราทันทีดังนั้นตัวอุปกรณ์ Stairmaster ตัวนี้ครับผมนะครับถือว่าตอบโจทย์มากๆในเรื่องของการ ลดไขมันพัฒนาความแข็งแรงของปอดและหัวใจและมีความ safe มากๆเลยครับผม